เรื่องเล่าวันนี้ ขอนำเรื่อง ปราสาทศีขรภูมิ มาเล่าให้ฟังกันครับ ถ่ายภาพโดยอาจารย์ทศพล จังพานิชย์กุล ช่างภาพรางวัลยอดเยี่ยมถ้วยพระราชทาน ฟังจบแล้ว กรุณากด ซับสไครบ์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อรับฟังเรื่องราวใหม่ๆต่อไป ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังเรื่องเล่าวันนี้ครับ ปราสาทศีขรภูมิ หรือปราสาทระแงง ตั้งอยู่อำเภอศีขรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ เป็นปราสาทที่มีความสมบูรณ์ และงดงามมากที่สุดในจังหวัดสุรินทร์ มีทับหลังเป็นรูปนางอัปสรถือดอกบัว และทวารบาลยืนกุมกระบอง ซึ่งนางอัปสราที่ปราสาทศีขรภูมินี้ มีลักษณะคล้ายกับนางอัปสราที่ปราสาทนครวัด ประเทศกัมพูชา ซึ่งไม่พบที่ปราสาทศิลปะเขมรโบราณแห่งใดอีกเลย ในประเทศไทย พบที่ปราสาทศีขรภูมิเพียงแห่งเดียวเท่านั้น ตัวปราสาทก่อด้วยอิฐบนฐานหินศิลาแลง โดดเด่นท่ามกลางสนามหญ้าสีเขียว ประกอบด้วยปรางห้าองค์ ปรางประธานตั้งอยู่ตรงกลางก่อด้วยอิฐขัดมัน มีปรางบริวารล้อมรอบสี่มุม ตั้งอยู่บนฐานศิลาแลงเดียวกัน จากลักษณะทางศิลปกรรมสันนิษฐานว่า สร้างราวพุทธศตวรรษที่ สิบเจ็ด ซึ่งตรงกับศิลปะนครวัด ซึ่งสามารถกำหนดอายุได้จากลวดลายบนกรอบประตู และทับหลังของปราสาทประธาน อย่างไรก็ดี ปราสาทแห่งนี้ยังคงสร้างด้วยอิฐ แตกต่างจากปราสาทสมัยนครวัดในประเทศกัมพูชา ที่นิยมสร้างด้วยหินทราย แผนผังของปราสาทศีขรภูมิ มีความพิเศษที่แตกต่างไปจากปราสาทหลังอื่นในประเทศไทย เนื่องจากเป็นปราสาทห้าหลัง ที่ตั้งอยู่บนฐานเดียวกัน โดยมีปราสาทประธานตั้งอยู่ตรงกลางและล้อมรอบไปด้วยปราสาทบริวารอีกสี่มุม ลักษณะเช่นนี้ แตกต่างไปจากปราสาทที่พบในประเทศไทยโดยทั่วไป ที่มักเป็นปราสาทสามหลังเรียงกันอยู่บนฐานเดียวกัน ปรางประธานสูงประมาณ สามสิบสอง เมตร บริเวณประตูมีทับหลังเป็นภาพพระศิวะนาฏราชสิบกร ทรงฟ้อนรำอยู่เหนือเกียรติมุข ภายใต้วงโค้งลายท่อนมาลัย ซึ่งสลักเป็นภาพพระคเนศ พระพรหม พระวิษณุ และพระอุมาเทวี บริเวณเสากรอบประตูหลัก เป็นรูปนางอัปสรถือดอกบัว และทวารบาลยืนกุมกระบอง ปราสาทศีขรภูมิ นับเป็นโบราณสถานที่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์อีกแห่งหนึ่งของเมืองไทย ซึ่งมีขนาดไม่ใหญ่โตมาก แต่มีความงดงามตามแบบฉบับดั้งเดิม ขอชมเชยจังหวัดสุรินทร์ที่ได้ดูแลรักษาเป็นอย่างดี แม้จะผ่านมานานปี ท่านใดมีโอกาสไปสุรินทร์ ควรไปชมสักครั้งในชีวิต พิพิธภัณฑ์บ้านบุญบวงสรวง ศูนย์รวมสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายหนึ่งเดียวในโลก และวังพญานาคใหญ่ที่สุดในกรุงเทพ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง สาม เจ็ด ศูนย์